ของตำรวจภูธรภาค 8นะครับโดยท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8มีนโยบายรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนสวมหมวกนิรภัย 100% ก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับช่วง 11 ถึง 17 เมษายนครับ ท่าน ผู้กำกับการ สถานีตำรวจทุ่งสงนะครับตอบสนองนโยบายก็จัดโครงการแจกก่อนจับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวทุ่งสงขึ้นในวันนี้ครับเพื่อต้องการที่จะลดการบาดเจ็บลดการเสียชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ โดยเฉพาะการที่รถจักรยานยนต์เป็นสาเหตุหลักในการเกิดเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอันการที่เรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ช่วยกันสวมหมวกนิรภัยเนี่ยเป็นการป้องกันและลดการเกิดการบาดเจ็บการเสียชีวิตครับ
ในส่วนของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเรามีความเข้มงวดมากขึ้น
ครับ นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 8นะครับเราเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์ก่อนจับนะครับอันเราจะมีชี้แจงประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ทราบถึงข้อดีในการที่จะสวมหมวกนิรภัยนะครับดังนั้นจะเป็นมาตรการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเราทำจากเบาไปหาหนักนะครับเรามีแอปขับดีนะครับอันการจับกุมครั้งแรกเนี่ยจะมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับทุกข้อหาว่ากล่าวได้ในแอปนะครับหลังจากนั้นพอครั้งที่2เราก็ปรับเป็นขั้นบันไดจาก200 400 600นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบการทำงานของตำรวจเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องประชาชนสร้างการรับรู้นะครับ
ครับอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนให้ควรสวมหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันการเสียชีวิตได้
นะครับ ก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชน ทั่วไปนะครับทั้งประเทศโดยเฉพาะในเขตอำเภอทุ่งสงนะครับที่รับผิดชอบตำรวจภูธรภาค 8นะครับ การ ที่เราสวมหมวกนิรภัย ที่เป็นไปตามมาตรฐานมอกนะครับช่วยอาการบาดเจ็บช่วยการเสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการเสียชีวิตในประเทศไทยนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยเป็นประจำนะครับ 30-50 รายต่อวัน 24 ชั่วโมงนะครับ และสาเหตุ จากผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ 70% นะครับเกิดจากการใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งต้องมีการสวมหมวกนิรภัยนะครับอันผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเนี่ย มาจากการที่ไม่สวมหมวกนิรภัยเยอะการที่พี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบแล้วสวมหมวกนิรภัยในการขับขี่ออกจากบ้านทุกครั้งเนี่ยเป็นการลดการสูญเสียให้กับครอบครัวให้กับท้องถิ่นท้องที่ครับ
ปูเป้นะคะเป็นตัวแทนของชาวทุ่งสงค่ะ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยตระหนักและเห็นถึงคุณประโยชน์ของหมวกนิรภัยนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดการสูญเสียทั้งร่างกายทรัพย์สินแล้วก็เวลา แล้วก็ลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็การที่เราเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนนะคะ อยากให้ไม่ประมาทตระหนักและไม่ชะล่าใจ เดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็แนะนำให้สวมหมวกนิรภัย แล้วก็เคารพกฎจราจรมีระเบียบวินัยในการขับขี่ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพลตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อนนะคะ ที่จัดทำโครงการดีๆขึ้น ให้สำหรับชาวทุ่งสงค่ะทำให้ช่วยบรรเทาลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าโครงการดีๆ อย่างนี้เนี่ยจะสำเร็จแล้วก็บรรเทาอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ